นี่เรามาอยู่เมืองเก่าภูเก็ตนะคะ โอ้แบบ คือมันก็ได้ feel เมืองเก่าอ่ะ แต่มันร้อน
โอ้โห ร้อนร้อนเท้าร้อนเท้า ตา
ขณะที่พ่อนอนหลับอยู่ ด้วยความเหน็ดเหนื่อยจากการขับรถทั้งคืนก็ได้ยินแต่เสียงเด็กๆเล่นกัน
อะไรมันจะสนุกขนาดนั้น
นั่นคือเสียงลูกสาวกำลังเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน
โอ้โห พี่ธันเอ้ยนี่เนี่ย โอ้ยพี่ธันตูดโพโพ ห้องพักอยู่ตรงนี้ วิวดีมาก ข้างหน้าเป็นทะเล เราจะมาเที่ยวเมืองเก่าภูเก็ตนะคะ
มาเปิดคลิป ได้จ้า
เปิดคลิปอยู่เพื่อนๆคะ
เพื่อนๆคะ จะจับสิ เอาไม่ทำไม่พ่อพูดให้ก็ได้ให้แม่พูดดีกว่า
วันนี้เรามาเปิดคลิปภูเก็ตนะคะ เรามาเที่ยววันแรก เมื่อวานเรามาแล้วล่ะ แต่เรามาเย็นแล้วเราขับรถ วันนี้เราก็เลยมาเที่ยวแต่เช้า ไม่เช้าเท่าไหร่เนี่ยแต่เที่ยงแล้วเนี่ยแดดร้อนมาก เรามาภูเก็ตนะคะภูเก็ตเมืองเก่าค่ะ
ได้เดี๋ยวไปดูเมืองเก่า นี้เราจะไปดู เมืองเก่าโบราณ ใช่ นาชอบปะล่ะ
ชอบค่ะ
ยังไม่ทันเห็นเลยนะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ
ไปค่ะ ไปค่ะ
อันนี้เรามาอยู่เมืองเก่าภูเก็ตนะคะ โอ้แบบ คือมันก็ได้ feel เมืองเก่าอ่ะ แต่มันร้อน ร้อนมาก
เมื่อวานนี้ก็ตกเอาตกเอา วันนี้ก็แดดจัง
ถือว่าคนไม่เยอะนะสำหรับช่วงสงกรานต์เนี่ย ถึงแม้จะมีเดินบ้างแต่ถือว่าไม่เยอะ
เฮ้ยมุมนี้ก็สวยนะ เป็นมุมแบบมหาชน ตายายมาแล้วนึง ไหนดูมุมนี้บ้างอ่ะ ขับรถกันเลย หมดแล้วนะธันวานะ ไม่ค่อยมีอะไรให้ดูเลยนะ มีแค่ตึกเดียว พากันเดินกลับแล้ว จะเติมน้ำมันที่เชล ก็เลยได้ที่จอดรถฟรี พากันมาที่ไหนหรอ
เราอยู่ที่แหลมพรหมเทพนะคะ
สาธยาย
เขามาดูพระอาทิตย์ตกดิน แต่คนนี้มาดูพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์อยู่ตรงหัวเลยเนี่ย
เพราะว่าตรงนี้เขาไม่ให้จอด ประตูก็ยังปิดอีก อ้าย คนอ้วนจะเข้ายังไงเนี่ย จึ๊บ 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 ทางชันด้วย โอ้ จึ๊บ เดินไกลไหม กิโลหนึ่งแล้วกันนะ นายแข็งแรงอยู่แล้ว จิ๊บจิ๊บ ดูไม่ทันที่ขาลากกันน่ะ เขาไม่ให้เอาหมูขึ้นเรือใช่ไหม ธันวาคงไม่ได้ไปแล้วแหละ มีแค่นี้เองเหรอ อ๋อ แต่คนไปไม่ได้ใช่ไหม เคยเห็นตั้งแต่สมัยเด็กๆ ในหนังสือเรียนนะฮะ มุมเนี้ย เนี่ย เห็นพระอาทิตย์ตกอะไรเงี้ย ฮะ เพราะอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป เขาถ่ายรูป หันหน้ามาหน่อย แชร์หน่อย แชร์หน่อย แชร์ เปรี้ยงเลยแดด น้ำยังไม่ให้เล่น <laughs> มาดูเกาะเฉยๆ เฮ้ยเกาะมันเยอะนะ
นี่สามสีอะ
ยังใหญ่
เอากัน เออยิ้มด้วยดิ
ไม่ถ่ายเขาหรอก
เออนั่นแหละ นั่นแหละ ไป
ไป
อุ้ยฮ้อนตูด
ไปต่อ
ก็หลังจากกินข้าวกินปลากันเสร็จ พวกเราก็มาเล่นน้ำทะเลกันต่อที่หาดในหาน
โอ้โห ร้อน ร้อนเท้า ร้อนเท้า ตา รีบมา มานั่งนี่
จะไปเล่นก็ไป
มาสิ ไม่มีใครอยู่นะ
ขอบอกเลยว่าน้ำทะเลที่นี่เล่นมันมาก ถ้าไม่เชื่อก็ถามตาคำดู ทำให้คุณพ่อไม่มีเวลาถ่ายวิดีโอเลย วันนั้นแม่เอ ยาย กับอาเล่ไม่ได้เล่นน้ำทะเล ก็เลยได้ภาพวิดีโอเล็กๆน้อยๆจากกล้องแม่อยู่ เล่นกันเพลินมาก จนเวลาล่วงเลยจนค่ำ กลับถึงที่พักนี่มืดเลย วันนี้เรามีแผนไปเที่ยวเกาะพีพี ไปดูน้ำ ไปดูปลา ซึ่งเกาะพีพีเนี่ย คุณตาชอบมากๆเลยนะ เดี๋ยวปีหน้าคุณตาจะพานามาอีกนะ อันนี้คุณพ่อไม่ได้พูดนะ คุณตาพูดตอนที่อยู่พีพี ก็หลังจากที่ซื้อตั๋วเสร็จเราก็ขึ้นเรือกัน เรือใหญ่มาก วิวที่นี่ก็อย่างสวย น้ำทะเลนี่ก็เป็นสีเขียวเลยนะ
โอ้ เปียก เปียกปอนเลยดูตาแอกค่ะดูตาแอกค่ะ <laughs> โอ้โห โอ้โหน้ำกระเด็น
นั่งเรือมาประมาณ สามสิบ นาที ก่อนที่จะถึงเกาะพีพี เราก็จะเจออ่าวมาหยา เป็นอ่าวที่งดงามที่สุดของเกาะพีพีเล เห็นเขาบอกว่าเป็นที่ถ่ายทำหนังระดับฮอลลีวูดมาถ่ายทำเลยนะ พอเราถึงเกาะพีพี ทางทัวร์เขาก็จะให้นั่งเรือเล็กมา ก็นั่งไม่ไกลนะ แป๊บเดียวเราก็มาถึงแล้ว น้ำทะเลสวยมาก
เกาะพีพีดอนครับ อ่าวต้นไทร
เรือของเราจอดอยู่ตรงนู้น ไกลมาก แต่งตัวกันเสร็จสรรพ พวกเราก็ลงเล่นน้ำกันทุกคน ยกเว้นอนนากับอาเล่ ต้องอยู่เป็นเพื่อนกันก่อน แต่ก่อนจะหมดเวลา ห้า นาที อยู่ดีๆ อนนาก็อยากลงซะงั้น คุณพ่อก็เลยให้ลงมาเล่นกับคุณพ่อบ้าง ก็แม่ไปรับปากลูกแล้วนี่เนาะ ว่าจะให้เขาลงเล่นน้ำด้วยพอหมดเวลาเล่นน้ำ ทางทัวร์เขาก็พาเรามากินข้าวที่โรงแรมหรูบนเกาะพีพี
ผมอยู่นะตัวละพันไม่หัวละพัน
เวลานี้อาหารมันช่างน่ากินไปทุกอย่างเลยเนาะ
เอาน้ำให้หน่อย ป้าน้ำให้หน่อยนั่นไงอ่ะ
น่ากิน ไปกินเลยดีกว่า หิวแล้ว
มีฝาขวดข้างนอกนี่นะ
ว้าวสวยมากเลย
ช่วงขากลับคุณพ่อสังเกตเห็นคนทำไมเงียบกันจังมองไปข้างหลังอ้าวนี่นอนกันหมดแล้วเหรอเนี่ยสงสัยจะเหนื่อยกันจริงๆ
แล้วเราก็ถึง ภูเก็ตจากกระบี่ทริปนี้ สนุกนะ ไปแล้วทริปนี้ กลับห้องพักกัน
บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวเราจะลงเรือแล้วนะคะ กลับโรงแรมแล้วค่ะ สนุกมากๆเลย <laughs> ยายสนุกมากๆกับตา พี่ธันวา
ยายจะกลับแล้ว
อาเต้
สวัสดีเพื่อนๆหกโมงครึ่งแล้ว เรามาถึงที่พักแล้วจ้า
ดูดูพี่เขาขับดิ
มาดูพี่เขาขับลง โอ้โหโคตรอยู่บนเขาอ่ะโอ้โห มาได้ไงเนี่ยเรา วิวสุดๆไปเลยเนาะ เดี๋ยวพ่อพาไปดูห้องพักนะลุงนะ
อยากอยู่ห้องเก่ามากกว่า
เออห้องเก่ามันสระ บอกว่าอยากอยู่ห้องเก่ามากกว่า สระมันใหญ่กว่า
มา
ธันวา
จ๋าเดี๋ยวเปียก
ที่นอนเขาอย่างหรูเลยนะ หมอนเพียบเลย
กล้องมาทางนี้นะฉี่อยู่นะ
มีตู้เสื้อผ้าเลยนะ นี่ก็ใหญ่ไม่มีพัดลมสองตัวข้างบน สองตัวซ้ายขวาไปลงน้ำเปียกแล้วนะ
เฮ้ยกินข้าวก่อนลูก เดี๋ยวแม่จะป้อนข้าวกับปลาให้อันนา มีเส้นด้วยนะมีขนมจีนด้วยนะคะ
เปียกก็ดี ตกบานไม่เลิกเลย
อะไรอยู่ไหน
มีฝักบัว
โอเคพอหอมปากหอมคอแค่นี้ก่อนละกันวันนี้เหนื่อยมากจะนอนกันเร็วเช้าวันที่สี่วันนี้เราต้องเดินทางกันกลับบ้านแล้วนะวันสุดท้ายแล้วเด็กๆก็คงอยากจะเล่นน้ำกัน
อ๋อ นี่คือโพท่าสวยที่สุดแล้วใช่ไหมลูก สวยแล้วเนาะ โอเคลูก ถ่ายรูป เอาพี่ <laughs> อ่ะไปไปเล่นได้
วันนี้ตายายไม่ได้มากินข้าวด้วยยายบอกอย่าลืมห่อไก่ไปด้วยนะ จะได้มีกินระหว่างวัน
ไหนลองกินให้พ่อดูสิ
Five, six,
เออนะตักข้าวมากินแล้ว
seven, nine, ten.
Very good ขอบคุณค่ะ
โอเคครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เนาะเราไปเที่ยวกันหลายวันเอาไว้คลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่นะคลิปนี้ขอลาตัวไปก่อน
อย่าลืมกดกระดิ่งกดจับตะไคร้ด้วยนะ